สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ล่าสุดจ้า มาเบิ่งกันเลยว่ามีเรดาร์ฝนอยู่ไสเนี่ยก่อนอื่นเฮามาอัปเดต ฝนฟ้าพยากรณ์อากาศภาคอีสานกันก่อนมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ก็ถือว่าหลายนะพี่น้องเนาะจะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่เน้นในส่วนของบึงกาฬสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยของภาคอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดของภาคเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส เฮามาเบิงเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอกุดชุม อำเภอเมือง อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรค่ะ ถัดมามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ที่สอง เรดาร์ที่สองนี้ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอนาแกวังยางจังหวัดนครพนม อำเภอพนมไพรสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดทรายมูลกุดชุมป่าติ้วจังหวัดยโสธร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ หัวตะพานปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอกุดเขาพุนเขมราฐตะการพืชผลโพธิ์ไส้ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษและกาสปปลาว คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ